สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนธกานต์ พุธเพ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศุภลักษณ์ ชำนิกล้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิวพร ชุ่มเปี่ยมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยูนา โดยหมะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนูรฮายาตี ลาเต๊ะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาร้องเพลง ราชสีห์กับหนูในช่วงทำนองของ
เต่างูกา
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะหนึ่งสองสาม กาละครั้งเนิ่นนานมา
กา
มีเจ้าป่าคือราชสีห์นอนหลับไหลในไพรี จู่ๆมีหนูน้อยเดินมา ฝ่ายเจ้าหนูกล้าหนักหนาไต่ขึ้นมาบนราชสีห์อยู่อยู่ไปไม่ว่าดี ราชสีห์ก็ตื่นขึ้นมา เจ้าหนูน้อยเกิดภาวะ เจ้าป่าจายาฆ่าฉันเลย หากวันใดได้ชดเชย ไม่ลืมเลยเคยมีบุญคุณ ราชสีห์หัวเราะร่า เจ้านี่นะจะมาช่วยเรา ตัวแค่นี้เก่งไม่เบา แต่ก็เอาข้าจะปล่อยไป เวลาผ่านการไปไว เจ้าป่าใหญ่ติดกับนายพราน ฝ่ายเจ้าหนู ยินเสียงคานทำใจหานรีบช่วยโดยไว ราชสีห์จึงปลอดภัย บอกขอบใจที่ช่วยชีวา หลังจากนี้ให้สัญญา เจ้ากับข้าเราคือเพื่อนกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ